ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กใหม่ใช่ไหมนี่เป็นยังไงบ้างมาทำงานได้กี่วันแล้ว
ครับผม มา3 วันแล้วครับ
3 วันแล้วใช่ไหมอ่ะงั้นพี่ฝากโทรแจ้งลูกค้าที่แพ็กเกจหมดอายุวันนี้หน่อย
ใช่ครับ
มีประมาณ 3 คนไม่เยอะมากภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อย่างสีเหลือง
Yellow
เลิศจัดไปเลยน้องพี่
โอเคครับ สวัสดีครับคุณแอนแอนครับ
ขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณอนันต์
ใช่ค่ะพอดีจะโทรเข้ามาแจ้งว่าบัตรเช็คสลิปของคุณลูกค้าหมดอายุวันนี้นะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ Thunder Solution นะคะ สวัสดีค่ะ
คาเฟ่ตลกคาเฟ่ปะเนี่ย คุณอนันต์เอออามาชื่อต่อไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับได้ครับ สวัสดีครับคุณกี
ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณจี
ใช่ค่ะ ติดต่อจาก Thunder Solution นะคะพอดีโทรเข้าแจ้งว่าบัตรเช็คสลิปของคุณลูกค้าหมดอายุวันนี้นะคะ ได้ค่ะพี่ว่าเมื่อกี้น้องเขาดูอุลตร้าแมนกันอยู่เลยแบบตัวกิกกี้กันนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คนสุดท้ายลูกค้า VIP เลย อันนี้คือลูกค้าพรีเมียม4ของเราเลย ชื่ออ่านง่ายมาก
ได้ครับ
จัดเต็มไปเลยน้องพี่ให้เขารู้ไปเลยว่าเราเกรด4
โอเคครับจัดไปครับ
ภาษาอังกฤษ โอเค
สวัสดีครับคุณเม็ดครับพอดีบอทเช็คสลิปของคุณเม็ดกำลังจะหมดอายุนะครับรบกวนคุณเม็ดเติมเครดิตเข้ามาต่ออายุด้วยนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ